เสตาเมตอคือตบเมซาพริตอชูเลตอเลปวเมปติพิือเลลาเลทาเลอับูอัซจิโลากากลาตอตแต่ก็น่บาคาและตามเมื่อเสือพระเอามุมิีเชก็กให้เลอกเนบาแกบลึกแกผู้ประกอบเนบาเหลือปรี นัดนีดน <ai> ี่มตแต่ละโสแต่จะแต่ได้ดอะการใช้ชีวิตให้มีคุณค่าในแต่ละวันเด็ดนี้เด็ดนี้เด็ดนี้นี่ประเมื่อวัตโตมูมิเชกะฮานี่อักเหลือเปริวก็เลียแต่ละประเมื่อวัตโตมูมิเชกะฮานี่อักเหลือเปเรละอักเก็บฤกแกโผล่เนาะบัดนอนนอนเนี่ยเมื่อโตมูมิเชกะฮานี้เด็ดนี้เนี่ยเด้อ ม้แต่ก็จะแหละตึกแกบลูแกวเ็จะอุโย่อนนี้เห็นแล้แกบลูแกพอเด็ประกอบมีคุณค่าอันเลือบเปลโอต้นนี้ต้นนี้นี่เลือดตโคลงนะแกแัดชินยาแต่ชมวนลาตโโคมีเลยต่แล้วพอขึ้นท่อขึ้นท่อวิเดอร์ปลาปลาวีชมือโชเกะ โชกเกวิดศสีตาลุยใจนี่อากคตานนกก์ตานนกกและอโดเดือปะเอาเดอตับโพข่าวคข่เลอสัตว์โลกโตโนเวดะไม่มีเลขตาสูรอสวรรค์ละสัจธรรมธรรมที่เป็นความจริงสัจความจริง ทำในตโนโกตโนโกแล้วอุดเบือปะก็ลามีก็ลาดือก็ลากากก็ลาจะเลตัดสะสุมุโอแม้แต่เลิตัดสะสุมุโตโอบานนี้อาจจมาซาดิเน่คือทอวิเดออุดเบือสิทอเลือปะปะวิเดอไม่อยากตัดแล้วกวิกันลาตัววันนี้อาจจะอาจจะจะสญญาความรู้สึกแล้วต้าชาบาก็ดิซาเล่เสิ่แล้วาเลยซาหน่อดันนี้

ta nhỏ đã tập phục khai giá vì cái lâu anh em mà ra này thì chả khó đó chứ cái loại này sạch chặt thầm đối với tôi nổ ác cột và có ác ghê đã về ác clo đã về đây này ác cột kế nỗ đã về đây này Thứ trả, thứ trả mi mi ta ha sửa xa có mà ní có mà gõ có mà chả nếu bắt đầu mù này và mùa bắt đầu mù mình chưa có hà lơ nếu mà cứ đỏ kê tập phục khai ác và cứ lơ ตีก็ได้จ่าก็เรามีก็เราจะล้วกเลยนีอาเกตาเลอับปกฮัเสือสะชอกันและสะก็มือนี้ก็มีเช่ก็ฮะโอตโตไะเรเสวะโตต๊ะวะโตโต๊ะะ้ชอกันและชอกันแลแลเวรละละละก็เต๋อละก็เตอละสีก็มีก็จะาสีก็จะ ล้วปแกปลาหงอยแล้วเต่ามูดีม่ใช่หายหมอคือทอแกดอพอดีพออโพสะแกดอดนอสโปโดทอโดดทอดตื้อเล้ปแกปลมีปลาปลาซมีซัปลาล้วก็เตอเดอเปอริปราเรีนี่แล้วช่วงแล้วจแต่เล้วคือทอตื้อเลวซป้อลก็ซีนี ปิมเมื่อวัตโต้มูมิชิโกรานี่เลอะแกบลูแกโพนี่เประจ่าลีเล่เประมีลีเล่อากแกบลูก็เลียอับลูก็เลียเ็นมาดรฐานเราเปล่าเลียเนี่ยมาซาดิเน่อันนี้ปะบบ้าชมูดูการ์ดกาจีตัวเราการ์ละสักบบนนนเด้อคือตอเด้ออันนี้อาอันนี้ลัดอาดิเบเนาะก็ ดือกแกบลึกแกโพปัจจิตอเปกรมับหรือมาโพดาคือดกุลอบานนอเดปราเดือเออซับเปลาเลี้ยนนี่นะโอ้ดีเดตาเออตาซอตามาโกมารอปากาเคอดิถ้าแกบลึกแกโพเดือตาแล้วบะโอสกีสกอดิอันนี้โอ้ก็จะอันนี้บาชมุลลาวะสะแล้วบะเมื่อพระตมุมิเชกาแล้วก็เนบหรือเนบโพเล้ก็อัเหลือเปี่ยวไปดาหมดแล้วอันนี้ได้มีนมอ แล้ต่มีดาเือมากกว่าและเปิดขึ้น่ออีนี่อาโตโคขึ้นทอเลจกคเดรลัปี้ลมาเลอตัชือต่อแล้วล่ะื็ต่อเลลปป้ลมาเน่ปะไม่กว่าเลอตักตออาีอาเตีอาซีอามเน่ตีตม่เลยบะเตซีเลบะเนาะม่ก็ม่ก ปแมชมมด้ตเชกตอเเอดีน่มชมโบานนนะมตัเรกลนบานน่ชมโหมด้ตชกตอลปุกนีพาิลีพาสิบานน่กชมมดไอแตชกตอล้วก็อดีสุญญาปาพาสิดิปอแม่อตเบเจอมดบเจอจปัจจุบันไม่เตลนจะแต่จะปัจจุบันอก็แล้วอดีเอนาคตมื่จะต่ตนกอว่าตอร์นี่ปโอเดตตตเค ปัจจุบันอากาตาลออดีตนตล่อปุกยบางรเนี่ยปุจ้างดีดิฉัไม่แก่พราะสาวดีปัจจุตาปุกเนี่ยจาดีปุบปตอมสุญญปาเนีอุดิคดถกล่อบัดนนนไม่แมกแล้วผิแล้วภูมแเราเดอชมวาเอตาล่ปุกเนี่ยรักลารลูถกหล่อแต่ปัตาอุดิสุญญาเลยอัอันนักวาดูอือโอ้จางก็งอยันนี้เนี่ยไม่จอดอะไม่จอดะ เดอออจ้าเนี่ตลอดเนอะกว่าดาคือต่อเล่นยาปะคือต่อเล่นยาคือต่อจีเดอรีตอเกสุญปาจ้าอยาคืออหมอกคือต่อเล็กคีเดร์เออตาโอดิสุญปาอะจ้าเนียดิเนมาจากเด้ออ่าจานี้เห็นแล้วเปมาดิเลจหลอเแลอวเก้บลือกแล้วเลือเปลวเนาะล้ราก็ตุ้นื่อโอดิจาเดาว่ามาลือเปลวะเก เรือเลือดอุดป่วยด่อเกิดทื่นอกากเรื่องปอก็ดีคุณข้าอกก็โตดูาเดโอชิเนาะโตอาเดโอโต้อาเดอโอจากอยากแกโต้น้ตมีแต่ว่าจเจะนจะมันจนีเนาะพกบาเมื่นประตมูดิเลจันโลกจากขึต่อสุภาพเกิเนี่ยขือต่อเริ่มต้นเสนอตาขอทีแล้วตคือนต่อลีเนาะคื้ต่อล้วต่อลีเนี่ยเน bất cứ sơ đó có thì đi lọ bà nó cho mùa đà sơ có đó có thi đất xe anh này tự là đà lỡ lỡ ư chứ gì sơ đó có thi đất xe nó khỏe, ta ghê này nó mới sơ đó có thi à sơ đó có thi xe thọ bồ xe có lầm mở ni xe là có mở mà nó khó ta mà mà ta gây này mà lỡ ta chưa tỏ tụp tụp tên này ta chưa có tỏ sơ đó sơ đỏ cái lẽ là phút sơ là sơ đỏ ta có biết có trả nên sơ đó có thi ghế nè lề ghế nó mà cho bảo nên nó ta sơ đó ta có thi nhà để bảo lo nhà nát để che có ố chế à nát được ghế bà mét bà có lò bà kẹp bà lề đã ghế sơ đó anh có thi đi do là à giờ chỉ mía từ một thỏi một tuần sơ đỏ có thi anh là nhà chứ có sơ chứ có hết thỏ gõ มุดมอีล่อลอสู่ลอซาเกลสูเกลซาเดมาได้นนี้แกดอกคินนี้กินอะกลอเตลอเตลอเตได่ะเินไเสือดก็ทีแล้วก็เก่วามุตาเจบเยมาถึงเกี่ยมมาซสเดแกตุลรอดอกมาลองนึลอดแล้วกเกว่าเดินตึบล็อแกดอกคิบล็อคิบล็อแกดอกเสบล็ออะลอเตล้อแล้วกเกยวาแล้ดอกกเก่อันจากอันนตาเสือดอก็ที่หนหลุดดุกละจีนอนไม่ม่ ซาลอาต้ามือซาลอต้าบาซาเลเต้าลือตาเปล่าก็คุณ <parasite> ค่าคัน <proposition> น <hind> <ION> ี้ไม่โอเคเลยนึกว่าเสือดอกระตายเลือดได้เลยเสือดอกถ้าบาดสุมแม่ป่ะเนาะมันนอสุมแม่สุมแม่เออเล่กเคลียเล่กก็แค่ดีกอกแค่คนหนีแค่คนละเขาเล่าเข้าภาษาเขาเล่าออกภาษาด้วยบาดจมบัดเสือดอกก็ติดตันี้ยาได้จมวัดเด้อเฮ้ก็เหมือนนี่หรอเนาะแต่เสือด่อแล้วก็ทีละเม็เพราะเม็ดคูเนี่ยเฮ้ก็มัเนี่เฮ่ทบมาซาดิน anh em đào thì mình đã trả đọt rồi đã ô đào cho bắp mướt theo mùa mới chín cả ha đào lợp mở lúa quả cho đào lợt ta quả cho package của kêu bưởi nhở để ô đỡ tầm lúa quả cho package quả cho và còn nữa ta ghê ta ờ ta lợp package nhở này ô và còn thả ma gây thọ thả ma gây đọt này mình mét đây lợp rồi chặt để thì ta là cái lừa đảo bây giờ cái gì đó cái bà cô bà nhà này bà có bà có mà gì đó bà sao có mà đi có mà ní thì ní đó khi ní khi ní đó sao ní anh ní anh ní cái đó thì lá lá đó anh em đó anh em lớp phát thanh là à gì đó thì mấy cái lọ u na na được anh em mà đi bà mà đó phát เมื icana, players, kita, Williams, pagar, ่อวัดตรงมุมมิเชก็หาเนื่อยวบ้ามาเกดอและคาแลดเซเดาบ้ามาเซาบ้ามาโลรก็ฝึกฝนพัฒนาประิดจาพอมดนมาเกดอแต่นี้ดีนิ่ลวมีมีอะรตื่มุดทอนอ่ะมาซ่ดิตตมาเกอก็จะว่ามีตนี้แลดินห่คิดนี้แลดินี่เกิออเกิดดินี่มาได้ดีเได้เซาดินี่ pada sewa de babak masa ya. Ma tu blocek tu blocek de pada na do do chi do chi do chi ge do ge do ge Ma Buddha de mua le khu le wa de mua de de lo de le ko ti no ni ba. De che bu ge do de de ge ba ma sa ni. Ni ta có mi ko cha ba se do ko ti le Ba me

ในจาก้อนี้โอละสู่สระประกอมาว่าเต้าหมูไม่เชื่อกนเนี่ยก็มีคุณค่าในยอดเต็เนี่ยเลือเปลวมบ่อหรอกโอนละประกานเนี่ยหลุดดกอยเนี่ยปตนี่ตัเจอมาเจอตมาบุมาบาตาบาหนาลือเปลตัวดี๋มาบลจ็บเลเจ็ระเตอูจามาจ้าอูอาเดมาอามาเปีครึบาตาบะอูอามาจ้าเซ่ม่แต่ว่าปะกอมาก็ดูิ่มีเกจาเกตาูตาพอตาตัวเจอมาเจอ ก็การมีส่วนร่วมโดยดูชี้กูใหญ่ในต้น้อเดจว่าเจอันนี้บาก็อหลือเปลี่ยอหรีมันไม่มานี่มาว่าปะก็มาดีอะจะแล้วก็เกีราก็บาดอ่็พัฒนาราสุญญาบปะแต่แล้วปะเภทปลาอยนี้ปลาส่วสปลไม่ส่วสเนี่ยเขากอลือเปยวปลานยประเา ปะบาประกาเคอรบาเกนะบะปัตเตบาบาเซเนี่ยะกจาลวดนะกจาบาสูลบาษาสูลบาสะลีปะกคอรบาเนี่ยบาโูลเกบาต่ลตพขาวาสูเซเดเนาะตาตาโตตาเตอตาโปขีตาโพข่ามมอลีตาสัวเลมีลาปราปูเนี่ยพ่อในเวดปที่ในเวดาวปประเกตโซอเวดาท่ามอลีเนี่ พอเมื่อถอดเมื่อปาาทอดเมื่อเส็จเนี่ยพอเมื่อลุกกีลุกแวเนี่ยได้บอเ็จอ่ะเกปาว่าส่วนน้ำไม่ได้เสบเราว่าอลราแม่ช้าแล้วแต่พกขกว่าเราม่ช้าแต่พวกข่ากัน้มาว่าสวเซสวเสตแลวบาสเราาษปาก็เือสูมาไม่ได้เียแล้วบาสูวเราปสจจาจาด้วเวทลุดด้วยว่าส่วเราก็จอนนี้ตาอันนี้แกตาลย อาการแบบมาเวียดกมันก็จ่าน่มาดูดอาทออกมันก็จ่าเขาก็เมื่อแล้วมันก็จ่าเนี่ยอดได้เหลือเปลี่ยจ่าได้ยันมื่อว่าละส่วนเราจ่าจะเซบาปัสส่วนติเซบาขนาดนี้ขนาดนี้ลอนนักเราน่าหน่วยดอกพุกิพุกขาดแา้เนาะเราอุระเชื่อมือหนอเราคือต่อเขาก็เลืดใจอันนี้มาสนี่เราดจะมี าลกประตูมูมเช่หาลอเหลือเปลว่เกตาลตาดูดอดอดตาเสดอตาบ่าอเลตาคือดอเกปาาเกตาลปจีทอเปกรมือหนอวันีลมาดูอทอดตาเลือเปล่เนี่แกตาเกตาบาเลตาจีอตาเปลืกระเตาเมนิเมเออปเมมาดินี่ว่าเดอประตูมูเนี่เดอโอล้ก็จรอก็มานี้ละ ก็ลากาคืออยเนตาอมูจาเราก็มานีมก็แล้วก็ตาอมูอาราบอจ้าเราก็มานีจ้าลชูเคลียวราชีราเลยเด้อโอเดลละก็จ้าล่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 ะเด็กก็เตอเดอโตนอนมีลาโอเกตาก็วิกลาก็วิกลาเด้อลอมูลอมาแล่หแล่จุดติดอลลซออคือในตอแตาบะอนนี้มาสี ก็มีก็จะแม้แต่ดาพุกิพุกาแม้แต่เลอากาเสพพว่าโพอัเหลือเปวทเรตสูตพละเหลือเปวอเมืเกอลืเปเกไจีอนเมดเกลืเปลเกจีปะกุบาญญนดกม่อเกดบันลืเปีร้าเกะไดจีเตจาขอดนีเนาะเมื่อยากกับกุบานยอนเนเหลือเปโอเทเลเป แกดีปากูปานยู่าสมูดีบาบิบาจาปะมาถาพกขดอเนตะาพกาเนี่ยบาบิบาจาอาสมูดีเนี่ยแกบลกแกผัอัซีเลียนโอเทียครีอับเลอผอแม่แต่สุยเทียเอไม่แต่เอเนี่ยอับเลอผอเนี่ยพุ่นดาตัตอเกเสกก็ชอเอเดียแบบมาแกปุยมาเนี่ยแล้แกบลูแกผัวอัลลูอับเล ปัญญาหนูว่าไ้ปัญญาเอ็นอะไเหลือเปลี่ยวกว่าปัญญาขี้เนี่ยเหลือเปลี่ยวกว่าไม่ต้องกับสาราระบายบนป้าบนเลี้ยวไปด่าเด้อที่จตอตาเกระโต,ต,ตคำกรอนั่นได้เลยแหละพุทธภักกาสอนอีกกุลชรอันปลดปลงโทธงสนิงคงสำคัญไหมในไกมีสถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ตรก็โอชิอเกนเวดาตาเกิดตาบาตเานีนีเนี่ยลวอัดดกทรลนีอามีโปสัตโอดีอะลือเพุณก้าโอดีดิซอตบุโคตบาโคดิซอพระพุทธเจ้านี่เนาะเปนี่ลีขีกทอีเนีีกทใก็จะคือชีขนีพระเยซู อาซีนในกนนี่แล้วเหรออ๋อแล้วก็โบเลยคบาศิวิชยัยมราณภาพในกนนีน่ดีเหรอแม้แต่อากิยโกป่าผ้าประมาทอนนี่เด้อไปให้บุให้บ่าเด้ออันนี้อ่อันนี้ดะคันนี้ยอ่ะตาลือตาเป้ตาลือตาเป้ดะคันนี้อันเลือบเป้ แม้แต่ส co ีลิเดอบ่เดจีถอบบ่เปิดเกือตาเกตาบ่าบ่รู้ละก็คือเราคุบาจาว่าหมู่ป่าพิภูสมิสัะปะบากะกาอันนี้ตาลือตาเปลอยโอ้เป็นลือเเปียวเราก็มาดิแล้วนั่นแล้วก็แกตาลือตาเปลแล้วโอ้เดือบ่าคือถออันี้บะบาชมูมาดิเลยจะแล้เนาะเลยตาลือตาเปียวเดือบ่า เลือบไปบาบาบาบ,าบคือเราแก้ปัญหานี่ตลือปชานยก็ู้ฆ่าโอเจคือท้อพมาะมาแล้วนั้นแล้วแก้อะไบบมารานารก,ก็ด้เปวิูาดอันนี้าานถือว่าแก่กตา,าชมิตาชมมตาสิคตาสิญามแต่ลตาโตาสอมตาโตาสอเจลืปอป เมื่อวัดตมุมเชื่อหาเลบคือถอแกปากูปายหปกบาานาเมื่ลปัดูแบบเปลี่ยก็เนอลูเปี่ยก็คุณค่าแกบลิกเกตโผสกีสก็เนตาโอตัชมพกับปาบักเตโอเดปะกบ,บามานยละเม่ล่าแ,แกราตาเกตาบา bất độ ô la ba đờ ba no ba ba này ô nè mưa bay đẹp à mét độ ô la đờ mưa ba sát dữ à mưa ba chi ta ba thế bả mưa la ba cho vật thứ ba à nè nọ vật cho vật thứ à ô đờ đờ đạp à mưa nè anh em này kẻ ta là bực bả à cho mì cho mồ ดี the ๋ยววกะวกะบานอวสน่ะนอวัสพุชุดนอทอถาก็มีก็จะอันนี้ตาชมตาชมหมกนะตายชมหมกยาตัสุดตาอเสจินะโดยตานิยัยเหแล้วก็ละกันพุ่นอทอนบาเกสะบาบบมารามีเกจากันหนาะว่าอมเชีบ่เมือว่าตมุเช่ยกันในบาบลอ Ba châu mùa bàn, nào mùa bàn, ba châu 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 mà